ชี้ช่องทางหาเงินให้สำเร็จและรวยเร็วขึ้นโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์เราต้องเลิกความคิดแบบเดิมๆได้แล้วนะครับ ความคิดแบบเดิมๆบอกว่าเรียนโรงเรียนดีๆเรียนสูงๆและเมื่อจบมาหาที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆหรือหาที่ทำงานในหน่วยงานราชการที่มีความมั่นคงสูง แต่เดี๋ยวนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยในยุคปัจจุบันเป็นยุคของการเปลี่ยนผ่าน ของนวัตกรรม ความคิดและทุกสิ่งทุกอย่าง ช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสดีที่จะทำให้ทุกคนมีโอกาสประสบความสำเร็จและรวยมากยิ่งขึ้น เมื่อก่อนใครมีสถานีโทรทัศน์ จะต้องบอกว่าคนนั้นมีโอกาส คนนั้นรวย และคนนั้นเป็นผู้ที่มั่งคั่ง มียอดกำไรต่อปีเป็นพันล้าน เป็นหมื่นล้าน แต่ในปัจจุบันนะครับ ใครมีสถานีโทรทัศน์ คนนั้นนะครับมีแต่แบกรับภาระเอาไว้ ทำอย่างไรเพื่อให้ปีนี้ขาดทุนน้อยกว่าปีที่แล้ว เท่านั้นเอง เพราะในยุคปัจจุบันนะครับ คนเลิกดูโทรทัศน์ผ่านจอสี่เหลี่ยม ที่เราดูติดข้างฝาผนังบ้านแล้ว เดี๋ยวนี้คนมาดูผ่านโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าจะดูผ่าน YouTube Facebook TikTok Instagram หรือในโลกโซเชียลอื่นๆ ก็ตาม เพียงแต่ว่าคุณมีแค่มือถือและก็เงินเติมเน็ตเท่านั้นเอง คุณก็จะสามารถเป็นเจ้าของสถานีโทรทัศน์เป็นของตัวเองได้ สิ่งที่คุณทำก็คือว่า เรียนรู้พัฒนาตัวเอง และหาคอนเทนต์ตามกลุ่มเป้าหมายที่คุณต้องการ เมื่อแต่ก่อนใครต้องการที่อยากจะมีร้านอาหารหรูๆสวยๆ และทำรายได้ดีๆ ต้องแต่งร้านหรู ต้องหาทำเลทองเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาหาอาหารอร่อยในร้านเราทานมากๆ แต่เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นเลย ขอให้คุณมีฝีมืออย่างเดียว คุณสามารถโพสต์ขายในโลกโซเชียลออนไลน์ได้ ขอให้คุณทำอร่อยจริงๆ และลูกค้าของคุณจะบอกต่อและสินค้าของคุณจะขายได้เอง การลงทุนสมัยนี้ไม่ต้องลงทุนมากเหมือนเมื่อแต่ก่อน เพียงแต่ว่าเรากำหนดให้ถูกจุดเท่านั้นเองว่ากลุ่มลูกค้าของเรา เราต้องการขายสินค้าและบริการให้กับกลุ่มไหนเท่านั้นเอง แล้วสร้างคอนเทนต์ดีๆ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ คุณก็จะรวยได้ ด้วยการลงทุนเพียงนิดเดียว คุณก็จะสามารถเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของวงการได้ตลอดเวลา จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ